สัมผัสได้ถึงความอลังการงานสร้างเลยจริงๆเชียว อู้ อู้ติดเหลืองปะเนี่ยคลิปกูผมรู้ว่าทุกคนเนี่ยจุดรวมสายตาอยู่ที่ตรงไหนผมรู้ผมเห็น โอ้ย damage เขาหนักมากครับผมแตกไปแล้วหนึ่ง สึนามิครับ โอ้โหอย่างโกงส skill โอ้ย โอ้เหลือตัวสุดท้าย ตู้เลดโดโรธีทำไมกูยังไม่เห็นมีเลยSR เซนโกครับเบลเลอร์เลยโอ้รอบนี้ค่อนข้างเกลือนะเนี่ยมาทีเถอะ มาทีเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะฮะวันนี้ผมมีเกมใหม่มาแนะนำนะชื่อเกมว่า Echocalypse นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้นะฮะออกแนวมุ้งมิ้งน่ารักน่ารักนะฮะถึงหน้าตาผมจะดูทรงโจรนะแต่หัวใจอยู่ในโหมดคิตตี้ ดูเกมนี้นะครับหน้าตาของตัวละครแต่ละตัวนี่น่ารักมากๆเลยนะฮะผมจะให้ดูตัวละครเด็ดๆนะฮะและนี่ครับคือตัวละครของผมที่สร้างขึ้นมานะฮะชื่อตัวละครตัวนี้มีชื่อว่า Double K นะครับซึ่งเกมนี้นะฮะมันจะเน้นไปทางผู้หญิงน่ารักน่ารักใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวละครของเราเนี่ยก็ต้องเลือกเป็นเพศหญิงนะฮะจริงๆแล้วเราสามารถเลือกเป็นตัวละครชายก็ได้นะครับแต่ว่า หัวใจผมมันสีชมพูไง เราก็สร้างตัวละครเป็น Double K เพศหญิงนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นตัวแรกเริ่มต้นของเรานะครับสำหรับใครหลายๆคนเนี่ยนะฮะที่สร้างเป็นเพศชายก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะแต่ก็จะคล้ายคลึงกันเพราะว่าเป็นตัวละครเริ่มต้นนะครับแต่ตัวละครที่ผมจะให้ดูต่อจากนี้นะครับทุกคนห้ามกระพริบตาเลยนะฮะ ปึ๊บ กิกินะครับเป็นยังไงผมรู้ว่าทุกคนเนี่ยจุดรวมสายตาอยู่ที่ตรงไหนผมรู้ผมเห็นทุกคนมองไปที่ตรงนี้อย่างแน่นอนนะซึ่งผมเองก็มองเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้นะฮะมีชื่อว่ากิกิเป็นตัวละครสายเวทนะครับจะเน้นไปที่การโจมตีด้วยพลังเวทเป็นหลักนะฮะเห็นแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นแท้งแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะเขาเป็นสายเวทนะครับแล้วมาดูตัวต่อไปฮะ สายโลลินะฮะสำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบแนวตัวเล็กสเปคผู้ชายไทยเนี่ยฮะต้องไม่พ้นตัวนี้ครับมีชื่อว่าเอริลิฮะสาวน้อยร่างบางตัวเล็กนะครับ skill ของเอริลิเนี่ยจะเป็นการ heal นะฮะ support เพื่อนร่วมทีมนะครับเกมนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นเกมแนวจัดทีมไปสู้กับฝ่ายตรงข้ามนะครับซึ่งตัวละครของเราเนี่ยก็จะต้องเน้นไปที่ความสมดุลนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว
Okay.
tank ตัว damage กายภาพ damage เวทหรือว่าจะเป็นตัว support ต่างๆเนี่ยนะฮะเราจะต้อง manage ให้ดีนะครับแล้วก็จัดทีมไปสู้ฝ่ายตรงข้ามนะครับเรามาดูตัวต่อไปครับสายสวยดุเผ็ดเด็ดร้อนนะครับนี่เลยโอ้โหแค่ดูทรงผมก็รู้แล้วว่าเด็ดขนาดไหนนะฮะเอ้ยตัวนี้นะครับมีชื่อว่าชิลนะฮะก็ อลังการงานสร้างเนื้อนมไข่เหมือนเดิมนะครับ มาแนวสวยดุนะการโจมตีนะฮะกายภาพซะส่วนใหญ่นะฮะใช้ดาบเป็นอาวุธคู่ใจนะครับถ้าใครเห็นแล้วยังไม่ถูกใจเดี๋ยวผมให้ดูอีกหนึ่งตัวฮะสำหรับสาวไซโลลิแต่ก็ไม่ใช่โลลิซะทีเดียวนะครับปั๊บ มีชื่อว่าโซวานะฮะโอ้โหดูเหมือนเป็นผู้หญิงร่างบางตัวเล็กนะครับแต่จริงๆเธอก็ไม่ได้เล็กเลยนะเบลเลอร์เฮอร์เลยทีเดียวเชียวสำหรับ5ตัวนี้เนี่ยทุกอย่างนะค่อนข้างลงตัวไม่ว่าจะเป็นตัวสายเวทตัวกายภาพตัว heal นะครับตัว damage หลักผมจัดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นภาพว่าพี่ครับและเวลามันสู้กันเนี่ยมันสู้กันยังไงเหรอพี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างในกันเลยดีกว่าครับตัวละครของเราจะอยู่ฝั่งซ้าย5ตัวนะครับถึงแม้ว่าภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้จะเป็นเนื้อนมไข่นะฮะแต่ข้างในจะเป็นตัวละครแนวจิบิน่ารักน่ารักนะครับตัวละครของเรา5ตัวเนี่ยเราจะสามารถตั้งให้มันเล่น auto ก็ได้นะครับหรือว่าใครที่ไม่ชอบ auto เนี่ยก็สามารถกดได้ด้วยตัวเองด้วยการเอาปุ่มนี้ออกครับนี่ครับเราจะต้องกด skill ด้วยตัวเองครับแบบนี้ฮะ ตำราเวทมนต์นะครับโจมตีใส่ฝั่งตรงข้ามไปนะฮะหรือถ้าใครเป็นสายขี้เกียจก็สามารถกด auto ด้วยปุ่มนี้ครับปรับทุกอย่างมันก็จะเล่นด้วยตัวเองครับนี่ฮะส skill ก็ใช้เองหมดเลยนะครับสำหรับแต้ม skill ตรงนี้เนี่ยฮะก็อยู่ที่ จำนวนตัวเลขนะฮะอย่างตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ก็จะเป็น4ใช่ไหมเราก็ต้องมีแต้ม skill ทั้งหมด4นะครับเราถึงสามารถใช้ skill ได้นะครับ ตรงนี้นะฮะด้านล่างนะครับซึ่งในฉากตัวละครเวลาใช้ skill เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์สวยงามอร่ามแท้และตำลึงด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า skill จะเป็นยังไงนะนี่เป็นไงสวยปะ อลังการงานสร้าง นะครับ เอฟเฟกต์แต่ตัวละครแต่ละตัวนี้จะแตกต่างกันออกไปนะครับชนะไปได้แบบ easy ฮะปับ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  เรียบร้อย Victory ทุกครั้งที่มีการต่อสู้จบเนี่ยเราก็จะได้ EXP ของตัวละครมาเพิ่มนะครับเพื่ออัปเกรดให้เก่งขึ้นไปอีกนะฮะด่านต่อไปนะครับเราต้องมาเจอกับยาเลนาครับผมโหตัวละครตัวนี้นี่เป็นผิวสีแทนก็สวยงามอร่ามแท้อีกเช่นเคยนะฮะอ่ะเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะสำหรับยาเลนาครับ อยู่ข้างหลังเลยนะ สำหรับเกมนี้เนี่ยถ้าใครที่มีเวลาน้อยนะครับ อยากจะให้มันเร็วกว่านี้นะฮะการต่อสู้เราก็สามารถปรับ speed ได้สูงสุดถึงคูณ3นะครับนี่เห็นปะมันจะเร็วมากเลยครับปุ๊บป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 ับแต่ถ้าใครที่แบบว่าชอบดื่มด่ำกับบรรยากาศการต่อสู้เนี่ยสามารถปรับให้เป็นคูณ1ก็ได้นะครับตอนนี้ตัวละครของผมนะครับเหลืออยู่4ตัวตายไป1ฮะแต่ตัวคีย์หลักของเขายังอยู่แถวหลังยังไม่ตายเลยฮะยาเลนานี่ฮะ ปัดเข้าไป ปาดเข้าไปตอนนี้เหลือยาเลนาตัวสุดท้ายแล้วครับ ตัวนี้เป็น damage เวทนะฮะเรียบร้อยนะฮะจบไปได้อย่างสวยงาม สู้รบเสร็จสิ้นนะครับ เอาเราได้ item ด้วยว่ะ เก็บก่อน ไปตามด่านเรื่อยๆนะฮะ และนี่น่าจะเป็นบอสตัวสุดท้ายของ stage นี้นะครับไป
Okay.
ออรัสนะฮะ เรามาดูกันว่าเราจะสู้กับตัวละครตัวนี้ได้หรือไม่นะฮะ เรามาเจอกับบอสแล้วนะฮะ wave ที่2นี่ครับแต่เลือดผมเหลือค่อนข้างน้อยนะ จะไหวหรือเปล่าเนี่ย ต้องให้เอลิลี่ heal ก่อนครับ นี่ฮะ heal ครับปึ๊บ heal แทบไม่ขึ้น โอ้ย damage เขาหนักมากครับ ผมแตกไปแล้วหนึ่ง สึนามิครับ เอ้ย โดนแช่แข็งไปอุ้ยจะตายเอานะเนี่ย ยิงเข้าไปแสกหน้าปับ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 ตัวแถวหลังผมกำลังจะร่วงแล้วครับ โอ้โหแอนิเมชันอลังการมาก โอ้โห อย่างโกง skill โอ้ย โอ้เหลือตัวสุดท้าย ดูสภาพแล้วผมน่าจะไม่ไหวครับ ทีมเขายังเหลืออยู่ครบอยู่เลยอ่ะ ไม่ตายสักตัว โอ้โห แพ้ครับ สงสัยทีมผมตอนนี้ยังแข็งแกร่งไม่พอนะฮะ ต้องใช้เทคนิคขั้นสูงเลยครับ ไปสุ่มกาชากันดีกว่าฮะ เพื่อที่จะอัปเกรดให้ทีมของเราแข็งแกร่งขึ้นนะครับ เราก็ต้องยอมเปย์สักนิดนึง เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปสุ่มกาชาเอาตัวละครที่เก่งกว่านี้ เด็ดกว่านี้มาร่วมทีมนะครับ ตอนนี้นะครับกิจกรรมนะฮะในหน้าตู้สุ่มกาชามีด้วยกันทั้งหมด 2 ตัวละครเด็ดๆนะตอนนี้นะครับ ตัวละครใหม่ที่เข้ามานะครับเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลย ตัวแรกนะฮะชื่อว่าโดโรธีอยู่ในระดับแล SSR นะฮะตัวที่2นะครับนี่ครับ กูลิฮะ
あらあらまあまあ。
ก็อยู่ในระดับ SSR เหมือนกันนะฮะ ความใหญ่สเบิ่มเพิ่มนี่เด่นเป็นสง่าจริงๆนะสำหรับ 2 ตัวนี้เพื่อนๆชอบตัวไหนกันบ้างนะฮะสำหรับตัวแรกนะฮะสายโลลิถูกใจใครหลายๆคนนะฮะน้องโดโรธีนะฮะความสูงน่าจะไม่เกิน 150 เซนติเมตรกำลังดี ตัวที่ 2 นะนี่โอ้โหสาวทรงโต ดูแล้วก็รู้เลยว่า damage หนักหน่วงแน่นอนสำหรับกูลิ2ตัวนี้อยู่ในระดับ SSR แปลว่าสุ่มได้ยากมากแต่สำหรับผมเนี่ยนะครับฉายาลูกรัก GM ก็ต้องครอบครองทั้ง 2 ตัวครับ เราเอาตัวแรกก่อนเลยน้องโดโรธีนะฮะสำหรับตัวนี้นี่ผมว่านะมันต้องมีอยู่ใน ID อะนะฮะเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าการสุ่มกาชาครั้งแรกของผมเนี่ยเกมนี้จะเป็นยังไงนะฮะไปเลยวัยรุ่นไทยจัดไป 10 ครั้งแรก ปับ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  แคสนะฮะระดับ SR นะแต่ว่าไม่ใช่ตัวที่เราอยากจะได้นะ ก็ถือว่าสวยอยู่แต่ยังไม่ถูกใจ คูเลน SR ครับ ระดับ R นะคาเยน ตัวนี้เลเวนนะฮะ R ครับ โหนิโกะคือต้องบอกว่ายังไม่เจอนะครับระดับ SSR เฮ้ยมันเป็นได้ยังไงเนี่ยทำไมเราหาไม่เจอได้ยังไงน้องโดโรธีไม่อยากอยู่กับพี่เหรอพี่จัดไปฮะสายไปอย่างผมเนี่ยเพื่อนน้องโดโรธีพี่ยอมได้ไป มาครับ ตู้ rate โดโรธีทำไมกูยังไม่เห็นมีเลยSR เซนโกครับเบลเลอร์เลยเรามาดูตัวต่อไปฮะลูซิเฟอรินนะครับก็ยังไม่ใช่ตัวที่ต้องการนะฮะโอ้รอบนี้ค่อนข้างเกลือนะเนี่ยเรียกได้ว่าไม่เจอ SSR เลยนะครับ เฮ้ยสองรอบแล้วนะก็ไม่ได้อีกเหรอเป็นไรครับจัดไปอีกรอบครับปึ๊บ มาดิวะ ออกทีออกทีขอ ชิลิน SR ยังไม่ได้ฮะยังไม่ใช่อารีนาโอ้โหรอบนี้เกลือจัด สงสัยน้องโดโรธีไม่อยากอยู่กับผมนะฮะไม่เป็นไรเราเปลี่ยนตู้กันนิดนึงสาวใช้ทำลายล้างนะครับสำหรับน้องคนนี้นะฮะกูริระดับ SSR นะครับเปอร์เซ็นต์ของร่างดัดแปลง limited ในการสุ่ม SSR คือ 40% เลยเหรอและอันนี้ล่ะอันนี้ก็ 40% เหมือนกันแล้วทำไมกูไม่เห็นได้เลยเอาใหม่มารอบนี้นะฮะสาวใช้ทำลายล้างมาอยู่กับพี่เถอะกูเละ เฮ้ย ถามจริงจะไม่มีให้กันเลยเหรอ มาที่เถอะ มาที่เถอะ เฮ้ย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 กูริมาแล้วครับ ตัวใหม่ฮะ SSR กูริครับโอ้โห สัมผัสได้ถึงความอลังการงานสร้างเลยจริงๆเชียว อู้ อู้ ติดเหลืองปะเนี่ยคลิปกู โอเคเอาเป็นว่าได้มาแล้วนะครับกูรินะฮะ SSR ครับ rate เขามีจริงว่ะเฮเมสโตะนะตัวนี้ก็ SR ไม่มีอะไรครับตัวนี้กูริมาแล้วสีทองมาเลยครับอ่ะตอนนี้ครับกูริได้มาแล้วครับอีกหนึ่งตัวครับจะรออะไรล่ะโอ้โหผมชอบตัวนี้มากกว่านะเอาจริงๆผมชอบความโลลิความน่ารักความเด็กความต่ำกว่าอายุ18ความสูงไม่ถึง150ผมอยากได้ เอามา ไปครับ เฮ้ย โอ้โห ยังไม่ใช่ครับ ยังไม่ใช่ฮะแต่ว่าเป็นระดับ SSR ครับแซดนะฮะตัวนี้ก็น่าจะเก่งนะครับโอ้โหดูจากระดับแรแล้วก็ไม่ใช่ธรรมดาแน่นอน SSR ครับอีกหนึ่งตัวแต่เรายังไม่ได้น้องโดโรธีเลยอะเอาใหม่ครับไม่เป็นไรครับผมยอมได้ฮะผมเปย์เพื่อน้องโดโรธีได้เสมอครับไปฮะ จะเอาให้ได้จะเอา มาไหม เอาละครับมาครับผม โดโรธี มาแล้วหนูจ๋า ชุดโกโกวาฮิ อยากได้โดโรธีระดับ SSR นะครับก็ได้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะถือว่าเสียไม่เยอะเท่าไหร่นะครับกดไปยังไม่ถึง10 ครั้งเลยออกมาแล้ว2ตัวนะฮะชิวๆเอาว่าตอนนี้เราได้ตัวทีเด็ดมาแล้วฮะเราจะทำอะไรล่ะจัดลงทีมเลยดินี่ครับเราสามารถเข้ามาจัดทีมของเราได้นะครับด้วยการเปลี่ยนเลยฮะตัวที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวผมจะเอา Double K ตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบว่าธรรมดา basic เอาออกแล้วกันนะกูริครับต้องมาครับนี่เลยฮะใส่เข้าไป แทนที่ครับ ว้าวอยู่หน้าด้วยเฮ้ยตัวต่อไปครับเอลิลิเนี่ยผมว่า เฉยๆแล้วนะผมเปลี่ยนเป็นโดโรธีครับ เราได้มาใหม่นะเราก็ต้องจัดซะหน่อยนะฮะเดี๋ยวขอดูหน่อยความสามารถของโดโรธีทำอะไรได้ตัวนี้เป็นสาย support นะเอามาแทนเอลิลิได้นะครับเดี๋ยวเราจะ แต่งเติม up ขั้นให้มันสักหน่อยนะฮะจะได้เก่งๆขึ้นก็เดี๋ยวเราจะไปล้างแค้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก่อนหน้านี้ที่เราสู้แพ้ไปจำกันได้อยู่ใช่ไหมมารอบนี้ฮะทัพผมมาใหม่นะฮะความดึงดังกำลังคูณ2เปิดก่อนได้เปรียบ ยิงไงฮะทำอะไรได้ไหมน้องโดโรธี buff ให้เพื่อน skill อลังการงานสร้างครับโอ้โหผ่านตัวแรกไปได้แบบ easy เลยว่ะ ดูฮะ นี่ skill ครับโอ้โหเป็นไง เอ้ย สวยงามมากเลยแอนิเมชันของเขา และโดโรธีมาแล้ว อุ้ยน่ารัก โอ้โหเห็นอย่างนี้ใครจะกดข้ามได้ลงคอ buff ให้กับทีมไปฮะ โอ้โหดูดิทีมผมค่อนข้างเรียกได้ว่าถึกมากครับแต่ละตัวนี้ยังเลือดเขียวปีไม่มีใครตายเลยและปิดฉากด้วยการยิงแบบหล่อเท่ ง่ายกว่าเดิมเยอะมากฮะหลังจากที่เราไปทำการสุ่มกาชาได้ตัวแรก2ตัวเข้ามานะครับพลังโหดเหี้ยมอำมหิตยิ่งกว่าเดิมนะ และความน่ารักของน้อนๆนะฮะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับมาดูที่พักอาศัยของน้อนๆกันนะฮะเราสามารถตกแต่งให้สวยงามได้ด้วยทางด้านซ้ายมือนี่ฮะเขตอยู่อาศัยกดคลิกเข้าไปนะฮะเลือกที่หอพักครับจากนั้นเนี่ยนะฮะมันจะเป็นห้องของน้อนๆนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมให้2ตัวนี้เป็นตัวที่ได้พักอาศัยอยู่ในชั้น1นะฮะก็จะมีโดโรธีแล้วก็กุลีที่เราเพิ่งสุ่มมานะนี่ฮะเราสามารถขยับน้องได้นะครับสามารถตกแต่งได้ด้วยครับของพวกนี้เนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะฮะเราก็สามารถทำ quest เพื่อเอาของตกแต่งต่างๆได้นะฮะนี่เดี๋ยวผมจะแต่งห้องให้มันสวยๆนิดนึงนะฮะ สายตกแต่งนี้เราต้องไม่พลาดใช่ไหมฝาบ้านใช่ไหมโยกมาไหนดิเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็นี่อันนี้เป็นประตูทางเข้าใช่ไหมก็ไว้สักตรงนี้แล้วกันนะแต่งได้หมดเลยนะฮะนี่ครับเป็นพรมฮะเหมือนแบบเป็นพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เตียงเราต้องมีเตียงว่ะผมว่าเตียงอยู่ริมห้องนี่อย่างงี้มีพรมทำไมวะเนี่ยเอาเตียงมาทับ แล้วสไตล์การแต่งก็แล้วแต่นะความชอบนะเพื่อนๆจะแต่งแบบไหนยังไงก็อยู่ที่ความครีเอทีฟแต่ที่ขาดไม่ได้เลยคืออ่างอาบน้ำครับนี่ฮะ ที่เด็ดเลยครับอ่างอาบน้ำอยู่ปลายเตียงได้ไหมโคตรเฟี้ยวเลยวางก่อนเลยฮะถ้ามีอ่างอาบน้ำแล้วเดี๋ยวทุกคนผมรู้แล้วว่าทุกคนคิดอะไรอยู่ เอาโต๊ะก่อนใจเย็นนะใจเย็นผมรู้ทุกคนคิดอะไรอยู่ขอแต่งให้ห้องมันมีอะไรรู้สึกแบบเต็มไปหมดก่อนนะฮะมันจะได้ดูแบบว่า อ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็จะมาถึงนะฮะเอาน้องๆกูไปไหนละ น้องๆผมอยู่นี่ นี่คือน้องโดโรธีนะฮะเอาโดโรธีไปอาบน้ำ น้ำไหมอาบน้ำไปฮะนี่โดโรธีอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวนะน้องโดโรธีอาบน้ำอยู่แล้วน้องโดโรธีอยู่นี่ <laughs> ตัวนี้น้องโดโรธีอันนี้น้องกุลิเรียกผิดโอ้โทษทีโทษทีเรียกผิดน้องโดโรธีไปอาบน้ำก่อนนะครับก็สามารถให้น้องเข้าไปนอนได้นะฮะนี่นอนเล่นได้นะครับตัวนึงอาบน้ำตัวนึงนอนนะครับยังไงถ้าใครถูกใจเกมนี้นะฮะก็ฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สำหรับเกมนี้เนี่ยมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะมากเลยนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยใกล้ช่วงปีใหม่แล้วก็จะมีฉลองปีใหม่รุ่งโรจน์นะครับก็มาร่วมสนุกกับกิจกรรมได้นะฮะนี่ผมจะกดให้ดูหน้ากิจกรรมนะภาพแอนิเมชันค่อนข้างสวยงามเลยฮะเนื้อเรื่อง story ของเขาเนี่ยฮะจะมีฉากแบบอลังการงานสร้างมากเลย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะฮะ นี่น่ารักเชียว บีมนะครับตัวละครตัวนี้ประมาณนี้นะฮะผมจะให้ดูคร่าวๆประมาณนี้สั้นๆก่อนนะแต่กิจกรรมข้างในนี่ก็อลังการงานสร้างมากใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียวเชียวนอกจากนั้นนะฮะหลังจากกิจกรรมนี้ผ่านไปนะครับยังมีอีกนะครับเพียบเลยฮะนี่ครับเป็น login รายวันนะฮะกิจกรรม login รายวันเนี่ยตอนสุดท้ายนะครับก็จะได้เป็นตัวนี้มาด้วยนะฮะ login รายวันเนี่ยอันนี้คืออันที่1แล้วใช่ไหมเป็นเช็คชื่อ7วันนะครับและยังมีนี่อีกนะครับเป็นกิจกรรม login รายวันอีกแล้วเช่นเคยนะเรียกได้ว่ากดทีเดียวได้ถึง2ต่อฮะ Carnival Christmas นะครับในวันสุดท้ายเนี่ยฮะก็จะได้เป็น skin Carnival Christmas ของตัวนี้ไปด้วยนะครับเรียกได้ว่าสวยงามเลยทีเดียวเชียวเจ้าหญิงครีมนะฮะห้ามพลาดนะฮะกิจกรรมเขายังไม่หมดฮะเยอะแยะมากมายเลยนะครับตอนนี้นะฮะสามารถเติมในโปรโมชั่นสุดคุ้มนะฮะลดราคาได้ถึง 870% นะครับในราคาเพียงแค่200 บาทเท่านั้นนะฮะโหโปรโมชั่นเพียบขนาดนี้ห้ามพลาดนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะฮะกิจกรรมของเกมนี้ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวเชียวนะครับตรงนี้เนี่ยบอกเลยนะว่าค่อนข้างคุ้มมากนะฮะโปรโมชั่นเสบียงรายวันนะครับคุ้มถึง 900% เนี่ยนะครับในราคาเพียงแค่200 บาทเท่านั้นนะฮะจะรอช้าอยู่ยายล่ะกดไปเลยครับนี่ฮะ ซื้อไปแบบไม่ลังเลใจกดดิฮะนี่คือมันเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างคุ้มมากเลยนะครับถ้าซื้อไว้ก็บอกเลยว่า 900% เป็นใครจะไม่เอาล่ะถามว่ากิจกรรมมีแค่นี้ไหมไม่ครับเกมนี้นะฮะมีค่อนข้างเยอะมากมายเลยนะครับนี่แต่ละอันนี้ก็ต้องบอกเลยนะว่าคุ้ม สุดๆนะครับซึ่งผมเนี่ยก็จัดมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะกิจกรรมนี้นะฮะกองทุน10เพิ่มตรงนี้เนี่ยผมก็รับมาแล้วนะครับหลังจากที่เราซื้อมาแล้วก็กดรับมาตรงนี้ก็จะได้เป็นในส่วนของเครดิตนะครับนี่เราสามารถเอาเครดิตตรงนี้เนี่ยนะครับไปซื้อของอย่างอื่นได้อีกมากมายเลยนะครับเลือกตามใจชอบได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆอยากจะเปย์ในกิจกรรมไหนนะครับแต่สิ่งที่อยากจะแนะนำสุดๆไปเลยก็คือตรงนี้นะฮะ Battle Pass นะครับสำหรับ Battle Pass เนี่ยนะฮะเราสามารถซื้อได้ทั้งหมด 2 รูปแบบนะครับเวอร์ชั่นคุ้ม 3,000% กับ 4,000% นะครับซึ่งผมก็ซื้อแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อย 4,000% นะฮะตรงนี้เนี่ยเราก็จะสามารถรับของรางวัลอีกมากมายเลยนะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่ากิจกรรมนี้ค่อนข้างคุ้มมากทำให้เพื่อนๆสามารถเก็บเวลได้ไวขึ้นนะครับตัวละครเก่งขึ้นเอาไปตบฝ่ายตรงข้ามได้แบบ easy game นะฮะยังไม่หมดครับยังมีต่ออีกฮะช่วงนี้มีแฟชั่นนะฮะเรียกได้ว่าลดราคาจำกัดเวลานะครับเราก็จะต้องดูเอาว่า skin ไหนที่เราชอบถูกใจเนี่ยนะครับตัวไหนสะบึ้มโดนใจโอ้โหอันนี้นี่เรียกได้ว่า size mini นะฮะตัวไหนที่ถูกใจเพื่อนๆก็เลือกซื้อได้เลยนะครับผมบอกเลยนะว่าคุ้มนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีอยู่ตลอดนะฮะ ชอบตัวไหนก็เลือกกันไปนะคร่าวๆประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆและสำหรับใครก็ตามนะฮะที่ดูคลิปผมจนถึงตอนนี้นะเกม Echocalypse นะฮะแจกโค้ดนะครับเพื่อนๆสามารถนำโค้ดข้างบนนี้นะครับไปกรอกใส่ในเกมได้เลยเพื่อรับของรางวัลมากมายนะครับก็ถ้าใครถูกใจน้องๆเหล่านี้เนี่ยก็อย่าลืมนะครับดาวน์โหลดเกมมาเล่นด้วยกันนะฮะความน่ารักมุ้งมิ้งเพียบเลยครับ
Bring it back, back. Bring it up, up, bring it back, back. Bring it up, up, bring it back, back. Bring it up, up, up. Bring it up, up, bring it back, back.